พี่รู้ตัวผมได้ไง
โอ้ย นับสีดำ
ทีมงานเที่ยงทำ รับงาน
โอ้ น้ำขังเหรอ
รับเหมาต่อเติมบ้านไฟฟ้าประปา
เออ ไป
ส่งลูกไปโรงเรียน
เติมให้ก่อนเลย
ในไอสนใจติดต่อมาได้ มีเพจเปล่าพี่อะกิเลส มีเพจเปล่าเขาจะไปติดตามตาม
มีมี มี
ถึงเวลาแล้ว
คนดูไม่ถึงยี่สิบ ที่เหลือก็นั่งดูเองขนาดสามสิบสี่สิบวิว
ไฟฟ้าประปา
โอ้โห
รับหมดครับตัดต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่เรารับหมดครับ
ครับฝั่งนู้นนะครับ ครับเดินขึ้นมาแล้วเห็นครับ
มันกดไม่ได้นะพี่อะน้ำตักในถังเอา
วิธีการฉาบปูนแบบ สมุดครับ
อาจจะไม่ใช่โปรแต่ก็ลองโปรครับ
ที่ฉาบปูนแบบ
ดูวิธีการ ต่อปลั๊กของช่างแอลครับ สามชั่วโมงผ่านไปครับ
อะไรอะไรครับนี่
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ฝากติดตามช่อง
ช่องอะไร
ช่องอะไรวะ
ต้องแค่ปรสาม
โอเล่ ซี บี อาร์ หนึ่งสามศูนย์ด้วยนะครับ
ขโมย ขโมย channel เขามาเปล่าจำชื่อไม่ได้
กูเปิดหลายช่องจัด
แต่เขาทักมาถาม
มีโอโอเล่สตูดิโออีก
แล้วเขาทักมาถามว่าพี่ขับ รถรุ่นไหนเนี่ย ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ
เออ
รถนำเข้าเปล่า
เอาคลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เอส วัน